เมื่อม่านสีแดงถูกดึงออกอย่างช้าๆ แสงสปอตไลท์สาดลงบนรถยนต์สีแดงสดคันหนึ่ง เสียงฮือฮาดังขึ้นจากฝูงชนและนั่นคือช่วงเวลาที่โลกได้พบกับ TARZAN รถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟแห่งโลกอนาคต ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่เหนือชั้นแต่คือแนวคิดใหม่ขององค์การขับเคลื่อน การออกแบบและความกล้าที่จะฝันให้ไกลกว่าขีดจำกัดที่เคยมี TARZAN ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ยุคที่เทคโนโลยีการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์มาบรรจบกัน ลองจินตนาการถึงการรวมพลังของเทสลา แลมโบกินีและตรอนแล้วใส่จินตนาการเข้าไปอีกขั้น สิ่งนั้นคือสิ่งที่ TARZAN เป็นอยู่ หน้ารถถูกออกแบบให้เฉียบคมเหมือนใบมีด มีไฟหน้า Matrix LED ที่สว่างจัดและสะกดสายตาในทันที เส้นสายตัวถังที่โค้งมนแต่คมกริบ เสริมด้วยฝากระโปรงที่เรียบลื่นราวกับกระจกสะท้อนแสง ล้อขนาดใหญ่ลายพิเศษทรงใบพัดทำให้ตัวรถแม้จะอยู่นิ่งแต่ดูเหมือนพร้อมจะพุ่งทะยานตลอดเวลา เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นการออกแบบที่ลื่นไหลตั้งแต่หัวจรดท้าย มือจับประตูซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เปิดได้ด้วยการสัมผัสหรือสั่งงานด้วยเสียง กระจกแบบพาโนรามาที่เชื่อมต่อจากด้านหน้าจรดหลังคาให้มุมมองกว้างไร้ขอบเขต เส้นหลังคาแบบโดมโค้งช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความรู้สึกเหมือนขับอยู่ในอนาคต ด้านท้ายรถคืออีกหนึ่งไฮไลท์ไฟท้ายแนวยาวแบบ light beam วิ่งเต็มความกว้างพร้อม diffuser แบบรถแข่งที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน งานออกแบบด้านหลังเน้นความล้ำสมัยและพลศาสตร์ในเวลาเดียวกัน ช่องระบายอากาศซ่อนอยู่ในเส้นสายที่ดูเรียบแต่ซับซ้อน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในก็เหมือนก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของยานแม่ เบาะนั่งผลิตจาก bio leather ปรับรูปทรงตามสรีระผู้โดยสารได้แบบอัตโนมัติ ระบบแสดงผลกลางเป็นจอโฮโลแกรม 3D ที่ปรับหมุนตามสายตาได้อิสระทั้งหมดควบคุมด้วยระบบ AI อัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้และปรับพฤติกรรมตามผู้ขับได้แบบเรียลไทม์ TARZAN ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.9 วินาทีพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Smart AWD ที่สามารถปรับแรงบิดตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ แบตเตอรี่เป็นชนิดใหม่แบบกราฟีนที่สามารถชาร์จได้ 80%ภายในเวลาเพียง 10 นาที และวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบอัตโนมัติของ TARZAN คือรุ่น Autopilot Generation 5 ใช้กล้องและเรดาร์รอบคันกว่า 20 ตัววิเคราะห์ข้อมูลบนท้องถนนแบบละเอียด และสามารถตัดสินใจหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ TARZAN ยังมีโหมดป้องกันฉุกเฉิน Emergency Shield ที่สามารถปิดล็อกทั้งคันอัตโนมัติเมื่อพบภัยคุกคามรอบตัว พร้อมส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันที ห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนเป็นห้องประชุม AR หรือดูหนังแบบ 3D โดยไม่ต้องใส่แว่นระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 6G ให้ความลื่นไหลสูงสุดรองรับทุกการทำงานไม่ว่าจะเป็นสั่งงานด้วยเสียงปรับอุณหภูมิหรือควบคุมแสงไฟภายในผ่านระบบ Lighting Ambient ที่ปรับสีสันตามอารมณ์ ทุกอย่างใน TARZAN ถูกออกแบบเพื่อให้คนขับรู้สึกว่ากำลังควบคุมยานแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยทรงเจ็ต